บทที่ยี่สิบแปด หนุมาน เย็นวันหนึ่ง เมื่อเพชรทำงานเสร็จแล้ว เขาจึงหยิบรูปหนังตะลุงที่สมคิดนำมาฝากจากปากใต้มานั่งดู แผ่นหนังฉลูนั้นเป็นรูปคล้ายลิง ปากอ้าหน้าตาแปลก ตามตัวเป็นวงวง ขณะที่เขารำพึงอยู่ในใจว่าลิงตัวนี้ชื่ออะไรหนอ พลันได้ยินเสียงวีระร้องทำนองจังหวะกระทุ้ง ดังมาว่าหนุมานชาญสมร กระบี่วานร เหาะมาโดยเร็ว ปะเทงเทง เทงปะเทงเทง เขาจึงถือแผ่นหนังตะลุงวิ่งไปหาวีระ พบวีระกำลังทำท่าเต้น ย่อตัวแบะขาอยู่บนลานใต้ต้นขนุน มีเจ้าจ๋อนั่งแยกเขี้ยวดูอยู่บนแคร่ที่โคนต้นขนุน ข้างๆเจ้าจ๋อมีหนังสือเล่มหนามาก วางอยู่เล่มหนึ่ง เพชรรู้สึกขันท่าเต้นของวีระมาก จึงถามว่าวีระเต้นระบำอะไรน่ะ วีระตอบว่าฉันหัดเต้นโขน ฉันจะเล่นโขนสด เป็นตัวหนุมานในงานประจำปีของอำเภอเรายังไงล่ะ แล้ววีระก็อยู่เต้นยกมือเสยผม และใช้ผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อที่หน้าผากของเขามีเม็ดโผดขึ้นเต็ม ฉันเต้นให้เจ้าจ๋อมันดู มันก็ไม่ยอมดู หนุมานเป็นอะไร วีระเพชรถาม วีระชี้มือมาที่แผ่นหนังตะลุงที่เพชรถือมา แล้วว่าก็นั่นยังไงล่ะ หนุมานตัวที่เธอถือมานั่นแหละ หนุมานก็เป็นลิงนะสิ มีหน้าล่ะ เธอจึงมาเต้นให้เจ้าจ๋อดู เพชรพูดแล้วก็หัวเราะพลางนั่งลงที่แคร่ข้างๆเจ้าจ๋อ วีระตามมานั่งด้วย เพชรจึงขอร้องให้วีระเล่าเรื่องหนุมานให้ฟัง วีระจึงเปิดหนังสือเล่มหนา พลางบอกว่าเรื่องหนุมานยืดยาวพิสดารมาก เล่าสามวันสามคืนก็ไม่จบ ฉันจะเล่าตอนที่ฉันเล่นโขนสดให้เธอฟังก็แล้วกัน เป็นตอนหนุมานลองดีพระฤาษี แล้ววีระก็เริ่มเล่าให้เพชรฟัง หนุมานเป็นทหารเอกของพระรามในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ พระรามต้องทำศึกกับทศกัณฐ์ซึ่งเป็นยักษ์เจ้ากรุงลงกา ทศกัณฐ์ไปลักนางสีดามเหสีพระรามไป พระรามมีทหารเป็นลิง ซึ่งมีฤทธิ์เดชมาก โดยเฉพาะหนุมานซึ่งเป็นลูกพระพายกับนางสวาหะ เป็นทหารเอก หนุมานมีฤทธิ์แกล้วกล้าสามารถ และจงรักภักดีต่อพระรามมาก แม้แต่ชีวิตหนุมานก็พลีให้พระรามได้ พระรามบัญชาให้ทำงานสิ่งใดก็สำเร็จสมหมายทุกครั้ง ปกติหนุมานแม้จะเก่งกาจสามารถเพียงไร ก็สุภาพอ่อนน้อมมีสัมมาคารวะครั้งหนึ่งพระรามมีบัญชาให้หนุมานไปสืบดูนางสีดาหนุมานจึงเหาะไปยังกรุงลงกาไปพบพระฤาษีตนหนึ่งนามพระนาฏฤาษีหนุมานสงสัยว่าพระนาฏฤาษีคงจะเป็นพวกยักษ์ซึ่งเป็นพวกพาลจึงลองดีดังคำกลอนกล่าวไว้ว่าจึงเห็นหลังคาอาสมพระนาถบรมฤาษีมีความชื่นชมยินดีขุนกระบี่ก็ตรงลงมาครั้นถึงเนินทรายชายสมุทรก็หยุดที่พุ่มไม้ใบหนายอกรไร้เวทอันศักดานิมิตกายาวานอนบัดเดี๋ยวก็เป็นลิงน้อยกระจ้อยร่อยขาวผ่องประภัสสรเหมือนกระบี่ป่าพระนาดอนเสร็จแล้วบทจรเข้าไป หนุมานเข้าไปขอพักนอนกับพระนาฏฤาษีพระฤาษีก็มีเมตตาให้พักนอนในศาลาหนุมานจึงแผลงฤทธิ์ให้ตัวโตขึ้นจนเต็มศาลาแล้วร้องอุทธรต่อฤาษีว่าศาลาไม่พออยู่พระนาฏฤาษีประหลาดใจมากเมื่อนั้นองค์พระนาฏฤาษีได้ยินวานรพาทีมีจิตทวินจินดาไอ้นี่ตัวมันก็น้อยน้อยกระจ้อยร่อยเป็นชาติลิงป่าเหตุไฉนจึงว่าศาลาเล็กกว่ากายาด้วยอันใดอย่าเลยจะไปแลดูอ้ายสุรู้มันทำเป็นไฉนคิดแล้วก็เดินออกไปจากในอารันกุดีพระนาฏฤาษีเห็นลิงน้อยตัวใหญ่โตจนคับศาลาก็รู้ว่าถูกลองดีจึงเนรมิตศาลาให้ใหญ่ขึ้นอีกหลายเท่าดังคำกรอนบัดเดี๋ยวก็ใหญ่เป็นหลายห้องแล้วร้องว่าเหวยไอ้ลิงป่ามึงนี้เจ้ากลมารยาแกล้งมารบกูให้รำคาญนี่แน่ศาลาคลานี้กว้างขวางยาวรีระโหฐานมุดหัวนอนเถิดให้สำราญอ้ายชาติเดรัจฉานอย่ากวนใจ หนุมานยังแผลงฤทธิ์ต่อไปอีกให้ร่างกายใหญ่โตขึ้นจนเต็มศาลาแล้วร้องตัดพ้อต่อว่าพระฤาษีว่าศาลาคับแคบไม่พออยู่ฤาษีจึงคิดว่าอันตัวของมันนิสูรู้มาลองกูผู้เฒ่าก็เป็นได้จำจะทารกรรมให้หนำใจให้จันไรจะได้เห็นฤทธิ์แล้วพระฤาษีก็บันดาลให้ฝนตกลงมาหนุมานเปียกฝนจนหนาวเหน็บไปทั้งตัวร่างกายก็หดลงเล็กเท่าเดิมแล้วร้องอ้อนวอนให้พระฤาษีเมตตาพระฤาษีจึงให้เข้าไปผิงไฟหนุมานได้ผิงไฟหายหนาวแล้วก็เลยหลับไป พระฤาษีคิดจะสั่งสอนลิงน้อยไม่ให้กำเริบฤทธิ์คิดลองดีผู้ใหญ่จึงเอาไม้เท้าไปโยนลงในสระข้างกุดีแล้วสั่งไม้เท้าให้กลายเป็นปริงเมื่อลิงน้อยมาดื่มน้ำในสระก็ให้เกาะติดแน่นที่คางจนแกะออกไม่ได้พอรุ่งเช้าหนุมานตื่นและไปล้างหน้าที่สระน้ำดังคำกรอนบัดนั้นวายุบุตรวุฒิไกรใจกล้าครั้นแสงทองรองเรืองเมฆาสกุณาเพียกพร้องสนั่นไพรแมลงผึ้งผู้โบยบินโกกินร่ำร้องเสียงใสก็ตื่นตาออกจากศาลาไลเดินไปยังสระวารีครั้นถึงบ้วนปากล้างหน้าชำระกายากระบี่สีลูบไล้ไปทั่วอินทรีย์อยู่ในที่สระชลทานบัดนั้นฝ่ายปริงไม้เท้าตัวหารขององค์มหาอาจารย์ไหว้ทยานเกาะคางวานอนบัดนั้นคำแหงหนุมานชาญสมรตกใจโจรด้วยฤทธิรอนสองกรกระชากสะบัดไปความเกลียดหลับตาปริดฉุดปริงนั้นจะหลุดก็หาไม่ยิ่งคร่ายิ่งถึงสักเท่าไรยิ่งยาวออกไปทุกทีสุดรู้สุดฤทธิ์สุดกำลังสุดทั้งปรีชากระบี่สีวิ่งพรางร้องเรียกพระมุนีจนถึงที่บรรณศาลาจึงกราบลงกับบทมานพระอาจารย์ได้โปรดเกศาจงช่วยให้พ้นเวทนาปริดปริงให้ข้าบัดนี้เมื่อนั้นพระมหานาถฤาษียิ้มแล้วจึงกล่าววาทีชี้หน้าว่าเหวยไอสาทานเป็นไฉนไม่แผลงฤทธิรอนมาวอนกูใยไอเดียรฉานปริงนิดติดอยู่เท่าสายพานร้องอึงอลหม่านไม่อายใจคืนนี้มึงเฝ้าแต่กวนกูจะสวดมนต์สักครู่ก็ไม่ได้ว่าแล้วจึงยื่นมือไปหยิบเอาไม้เท้าที่วานอนบัดนั้นคำแหงหนุมานชาญสมรเห็นปลิงร้ายกลายเป็นทานกรด้วยฤทธิรอนพระสิทธาบันดาลขนพองสยองเกล้ากราบลงแทบเท้าซ้ายขวาสรรเสริญการกิจวิทยาวอนขอสมาพระมุนีพระองค์ผู้ทรงตบะชาญขอประทานโทสากระบี่สีค่อยอยู่จำเริญสวัสดีตัวของข้านี้จะลาไป หนุมานได้บทเรียนว่าไม่ควรลองดีกับผู้ใหญ่ เมื่อขอขมาโทษพระฤาษีแล้ว จึงรีบไปตามบัญชาของพระราม เพชรนั่งหัวเราะขานหนุมานที่ดึงปลิงออกจากคางไม่ได้ แล้วถามวีระว่าเธอเล่นโขนสดเป็นตัวหนุมานตอนแผลงฤทธิ์ให้ตัวใหญ่ หรือตอนถูกปลิงเกาะคางล่ะ วีระปิดหนังสือแล้วตอบว่าตอนแผลงฤทธิ์ให้ตัวใหญ่เล่นยาก คุณครูเลยให้เล่นตอนถูกปลิงเกาะคาง เพราะเล่นง่ายกว่าและสนุกดีด้วย เธอรู้ไหม ฉันต้องเต้นกระโดดไปกระโดดมา ทำท่าทุรนทุรายด้วย เวลาซ้อมเพื่อนๆหัวเราะกันใหญ่ เธอใช้อะไรเป็นปลิงล่ะ เพชรถาม วีระตอบว่าปลิงยางนะสิ ยิ่งดึงมันก็ยิ่งยืดยาวออก น่าขยะแขยงเหมือนปลิงจริงๆ ว่าแล้ววีระก็ลงจากแคร่เต้นโขนสดท่าหนุมานผาดโผนต่อไป เพชรช่วยทำจังหวะให้ ตอนนี้เจ้าจ๋อนึกสนุก ลุกขึ้นตบมือร้องเจี๊ยกเจี๊ยกไปด้วย